ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไร น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะไม้เด็ดอิชิอิเจ็ดแข้งลูกครึ่งไทยล่าชัยในศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนโดยกันนี้ทางด้านของมาซาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำภารกิจสำคัญในการลุ้นขึ้นอันดับท็อปที่ เก้าสิบสอง ของโลกครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีศึกฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครั้งนี้แฟนบอลไทยก็กำลังจะได้เห็นนักเตะลูกครึ่งไทยมีชื่อติดทัพช้างศึกภายในชุดเดียวกันมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์มากถึง เจ็ด คนกันเลยทีเดียวโดยรายชื่อนักเตะลูกครึ่งไทย เจ็ด คนเตรียมที่จะมีการลุยศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นประกอบไปด้วยแบ็คขวานิโคลัสวิเคลสันจากโอบีโอเดนเซ่ในลีกสูงสุดเดนมาร์กเซนเตอร์แบ็กก็เป็นโจทานเข็มดีจากราชบุรี เอฟ ซี เซนเตอร์แบ็กเอริชเดเราะจากทางของบารียูไนเต็ดจากอินโดแบ็กซ้ายเควินเดรมรัมจากการท่าเรือ เอฟ ซี มิดฟิลด์ตัวรับจะเป็นวิเลียนไวเดอร์โซจากอุทัยธานี เอฟ ซี มิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิชจากทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี และกองหน้าจะเป็นแพทริกกุนสตาฟสันจากนาราคลับจากญี่ปุ่นและก็จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่อีกหนึ่งคนกองหน้าจูดสุนซับเบลกองหน้าตัวจบสกอร์จากคอนโดบาในลีกสเปนในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่า เจ็ดบวกหนึ่ง ดีกว่าครับในการที่จะมีชื่อในการลุ้นลุยศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคิมพันกรพาอุซไดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ โดยกันนี้ทางด้านของทางอดีตกุนซือทีมชาติมาเลเซียพาทางด้านของอุซานฮุนไดนะฮะยอดทีมจากเกาหลีใต้คว้าแชมป์เคลีกสมัยที่ห้านะฮะมาครองได้สำเร็จโดยคิมพันกรกุนซือชาวเกาหลีใต้รายนี้ตัดสินใจอำลาทัพเสือเหลืองไปแบบสายฟ้าแลบทั้งที่กำลังพาทีมทำผลงานได้ดีก่อนที่จะย้ายมาคุมทีมอุซานฮุนไดล่าแชมป์ทางด้านของในลีกบ้านเกิดในครั้งนี้ล่าสุดนั้นคิมพันกรสามารถพาอุซานฮุนไดคว้าแชมป์เคลีก สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้เป็นที่เรียบร้อยและก็ถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่ห้าของสโมสรในครั้งนี้สำหรับหน้าของการย้ายกลับมาคุมทีมอุซานฮุนไดของคิมพันกรนะฮะเป็นการคุมทีมเต็งคาเต็มตัวครั้งแรกฐานะเฮดโค้ชก่อนจะพาทีมประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์มาครองในครั้งนี้ได้ทันทีด้วยนะนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าคิมพันกรกลับบ้านเกิดนะฮะอีกครั้งหนึ่งที่เขาบอกว่าทีมชาติเดี๋ยวเราไปก่อนก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันยังไงประกาศรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด รายชื่อทีมชาติอินโดนีเซียชนญี่ปุ่นพบกับซาอุดิอาระเบียพฤศจิกายนนี้โดยทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การคุมทีมของชินแทยังทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด รายชื่อนักเตะเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามกรุ๊ปสี่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยจากการประกาศ ยี่สิบเจ็ด รายชื่อทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้ปรากฏว่าไม่มีชื่ออัสนาวีมังกัวรัมที่ได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงก่อนหน้านี้และคาดการณ์กันว่าจะยังไม่พร้อมช่วยทีมส่วนนักเตะในชุดนี้ยังคงเป็นผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ที่ต่างแดนส่วนรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด แข้งทีมชาติอินโดนีเซียมีดังต่อไปนี้ มาเช่นเพชจาก เอฟ ซี ดักราช นาเดโอ อัสกาวีนาตาจากเบอร์เนียล เอฟ ซี มูฮัมหมัดริยันดีจากเปอร์ซิสโชโร เจฮิตเซนจากคณะของเวเนเซีย มิสฮิลเกอร์จากคณะของ เอฟ ซี ทเวนเต้ จัสตินฮัฟเนอร์จากคณะของวูฟแฮมตัน เคอร์ดี้อามัดจากคณะของยะโฮดารุนทักซิม มูฮัมหมัดเฟอร์บราลีจากเปอร์ซิจาจาการ์ตา ริสกีลีโดจากคณะของเปอร์ซิจาจาการ์ตา คาวินส์เวอร์ดองจาก เอ็น อี ซี ไนท์เมเกน ปราดามาอาหารจากสุวรรณ เอฟ ซี เซนปันตินามาจากคณะของ เค เอ เอส ยูเปน เซนดี้วอลส์จากคณะของ เควีเมชแรน จาคอบสตายูรีจากคณะของมารุตยูไนเต็ด ยันซายูรีจากคณะของมารุตยูไนเต็ด ทอมเฮจากคณะของอันสเมียซิตี้ นาธานทีโจเอออนจากคณะของสวอนซิตี้ อีวาเจนเนอร์จาก เอฟ ซี อูเทรก ริกกี้กัมโบยาจากคณะของเดวานยูเต็ด รักนาโอบรัชมันกรจาก เอฟ ซี วี เรนเดอร์ มัสเซริโนเฟอร์ดินานจากคณะของออกฟอร์ดยูไนเต็ด วิสตันโซไลมานจากคณะของเปอร์ซิจาจาการ์ตา เอกี้มาราฟิกกี้จากคณะของเดวานยูไนเต็ด เอเรโนไบรเตอร์จากคณะของ พี อี ซี ชวฟ ราฟาเอลสตรูทจากคณะของบริสแบนโบร ราดามานชานันทาจากคณะของเปอร์ซิสโซโร ฮอสกี้คารากาจากคณะของ พี เอส เอส เซเรมาน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติอินโดนีเซียศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสาม นัดต่อไปเนี่ยจะพบกับญี่ปุ่นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกา ส่วนอีกนัดจะพบกับซาอุดิอาระเบียวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกา แข่งขันที่สนามกีฬาเกอร์โรล่าบุงกราโนทั้งสองเกมในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้นะผมอินโดนีเซียนั้นเขาเรียกตัวกลับมาแล้วเดี๋ยวจะเป็นการฟีฟ่าเดย์ในช่วงกลางๆพฤศจิกายนครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันยังไงธนกฤษดาวรุ่งของฝั่งบุรีรัมย์โดนคู่แข่งกระโดดขาคู่ใส่ผู้ตัดสินดันไม่ให้ฟาวล์ซะอย่างนั้นโดยแฟนบอลคาใจจังหวะที่ธนกิจโชติเมืองปักนักเตะทางฝั่งบุรีรัมย์นะฮะของโรงเรียนภัทรบพิตรถูกคู่แข่งกระโดดสไลด์ตัดเกมแถมทำท่าสะใจแต่ผู้ตัดสินดันไม่ให้ฟาวล์โดยกันนี้ควันหลงหลังการแข่งขันฟุตบอลรายการแชมป์กีฬาเจ็ดสีแชมเปี้ยนคัพ สองพั ยี่สิบสี่ ที่สนามสุพัชราไสยมวนที่ หนึ่ง พฤศจิกายน รอบรองชนะเลิศคู่แรกโรงเรียนภัทรบพิตรจากบุรีรัมย์เอาชนะโรงเรียนวิชูทิศจากกรุงเทพมหานครไป สี่ต่อสอง โดยเกมดังกล่าวมีจังหวะดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อทางด้านของธนกิจโชติเมืองปากขอนโรงเรียนภัทรบพิตรดีกรีเล่นไทยลีกกับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์มาแล้วถูกนักเตะฝั่งโรงเรียนวิชูทิศกระโดดนะฮะสไลด์ใส่แต่ผู้ตัดสินเนี่ยไม่ยอมเอ่อไม่ยอมให้ฟาวล์เพราะมองว่าเป็นการเข้าบอลที่โชคดีที่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไป โดยแฟนบอลไทยตัดคลิปจังหวะดังกล่าวมาลงโซเชียลกลายเป็นที่ถกเถียงว่าจังหวะนี้ควรจะเป็นการฟาวล์ในครั้งนี้หรือไม่รวมทั้งนักเตะที่เข้าบอลใส่ธนกิจได้แล้วทำท่าสะใจตามมาในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าดราม่ากันหนักพอสมควรครับต้องดูกันต่อไปก็ได้กันทางฝั่งนั้นจะว่าอย่างไรบ้าง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงนะครับผมนับถอยหลังไม่กี่ชั่วโมงฟุตซอลทีมชาติไทยพบบรูไนโปรแกรมฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนช่องการถ่ายทอดสดวันที่สองพฤศจิกายนโดยโปรแกรมฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบสี่นัดแรกฟุตซอลทีมชาติไทยพบบรูไนวันที่สองพฤศจิกายนณเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันจังหวัดนครราชสีมาเปิดเข้าชมฟรีนะโดยฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนหรือว่าอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบสี่มีทีมเข้าการแข่งขันประกอบไปด้วยกรุ๊ป เอ นะฮะฟุตซอลทีมชาติไทยเวียดนามมาเลเซียติมอร์เลสเตและก็บรูไนกรุ๊ป บี จะเป็นเมียนมาออสเตรเลียกัมพูชาและก็ฝั่งอินโดนีเซีย ซึ่งโปรแกรมนะฮะฟุตบอลฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบสี่มีดังต่อไปนี้ วันที่สองพฤศจิกายนนะฮะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเวียดนามพบกับทางด้านของฝั่งติมอร์เลสเต สิบแปดนาฬิกาฟุตซอลทีมชาติไทยพบกับบรูไน วันที่สามพฤศจิกายนนะผม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบรูไนพบกับมาเลเซีย สิบแปดนาฬิกาติมอร์เลสเตพบกับทางด้านของฟุตซอลทีมชาติไทยต่อมาจะเป็นวันที่สี่พฤศจิกายนครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเมียนมาพบออสเตรเลีย สิบสามนาฬิกากัมพูชาพบกับทางด้านของเวียดนามและก็ สิบแปดนาฬิกาบรูไนพบติมอร์เลสเต วันที่ห้าพฤศจิกายนนะผมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกัมพูชาพบกับทางด้านของฝั่งเมียนมาเวลา สิบสามนาฬิกาออสเตรเลียพบกับทางด้านของอินโดนีเซีย สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเวียดนามพบกับทางด้านของบรูไนและก็ สิบแปดนาฬิกามาเลเซียพบกับทางด้านของฟุตซอลทีมชาติไทย ส่วนวันที่หกพฤศจิกายนนั้นก็จะมีทางด้านของ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีออสเตรเลียพบกับกัมพูชา สิบสามนาฬิกาอินโดนีเซียพบกับเมียนมา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีติมอร์เลสเต้พบมาเลเซีย สิบแปดนาฬิกาฟุตซอลทีมชาติไทยพบกับเวียดนาม และวันที่ แปด พฤศจิกายนรอบรองชนะเลิศ สิบห้านาฬิกาอันดับหนึ่งกรุ๊ป B พบกับอันดับสองกรุ๊ป A สิบแปดนาฬิกาอันดับหนึ่งกรุ๊ป A พบกับอันดับสองกรุ๊ป B และวันที่ สิบ พฤศจิกายน เวลา สิบห้านาฬิการอบชิงอันดับที่สาม เวลา สิบห้านาฬิกานะฮะ ส่วนเวลา สิบแปดนาฬิกาก็รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ทุกนัดที่ฟุตซอลทีมชาติไทยลงสนามถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Facebook ช้างศึกและก็ฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ สู้ๆนะฮะทีมชาติไทย และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ